มันแตกต่างจากรุ่นตัวแพงก็คือมันเป็น ABS ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าภายในก็คือเหมือนเดิมนะ การประกอบของมันการแกะของมันดีกว่า เราบิดนะครับบิด เนี่ยมันจะบิดเป็นฝาล็อกนะครับเราดึงออกมาให้ดูก่อนนะครับ ตรงนี้ เนี่ยตัวนี้จะเป็นฝาล็อกเห็นไหมฮะเนี่ยจะเป็นแบบว่า ล็อกเหมือนกับว่าคล้ายๆกับคอปืนอะคอปืนที่บิดแล้วก็ล็อกอะตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีซี่ล็อกก็คือเราใส่ไปอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็บิดล็อก แล้วก็คลายออกมาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมียางซีลด้วยนะครับ การเปิดปิดก็ง่ายๆครับ ก็คือปุ่มมันจะอยู่ด้านหลังนะครับ เนี่ย ถ้าเปิดมันจะกระพริบเขียวเมื่อกี้แป๊บ แต่ถ้าปิดมันจะเหมือนตัวรุ่นใหญ่เลย เนี่ย อันนี้คือปิด แต่ถ้าเปิดก็คือจะไม่มีแสงนะครับ เปิดก็คือจะเปิดกดเปิดเฉยๆนะครับ การชาร์จแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ รูชาร์จแบตเตอรี่ไมโคร USB อยู่ตรงนี้ นะครับ เวลาเราใส่เราก็ตัวนี้ ใส่เข้าไป อย่างนี้นะครับดูให้ตรงในรู คือมันไม่ยากหรอกครับ ใส่เข้าไปเนี่ย แค่นี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงไหนก็ได้นะ จะหมุนยังไงก็ได้นะครับ แต่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ปิด แล้วก็หมุนให้มันตรงครับ เนี่ย ถ้ามันตรงมันจะลงไปเองนะครับ สมมุติเราใส่ไม่ตรงนะ ถ้ามันใส่ไม่ตรงเราจะกดไม่ลงใช่ไหมครับ เราหมุนหมุนไปเรื่อยๆ มันจะเนี่ยมันลงไปเองนะครับ แล้วก็กดลงไป แล้วก็บิดล็อก แค่นี้ง่ายๆ เสร็จแล้วนะครับผม ไปข้างล่างก็เหมือนกันครับ ข้างล่างเนี่ยก็เป็นตัวล็อกเหมือนกันนะครับ เป็นบิดล็อกเหมือนกันนะ คือข้างล่างมันบิดได้เหมือนกับข้างบน ข้างบนก็บิดได้เหมือนกับข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็บิดล็อกอย่างนี้เหมือนกัน นี่ล็อกแล้ว ก็ตัวอะแดปเตอร์ที่มันมีให้นะมันมีให้หลายชุดมาก อันนี้คือเกลียว 14 มิล คงไม่ต้องต่อ เพราะว่ามันใส่เป็นปืนใหญ่นะครับ อันนี้ไว้ใส่ปืนใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็แค่นี้ครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เอาเนี้ย มีชุดน็อตไขให้ ไขตัวหนอนตัวนี้เพื่อไปยึดกับไอ้นี่นะครับ อ่ะ อันนี้จบไปนะครับ ตัวที่ 2 เป็นตัวนี้ ใส่อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไขเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ไขยึด อ่ะ อันนี้คือหลักการนะ หลักการเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปถ้าเป็นตัวนู้น ตัวปืนเด็กเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน เสร็จแล้วก็ใส่ไอ้ตัวนั้นยึด เนี่ย เหมือนกันนะครับ คือหลักการเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้กับตรงเนี้ย เราจะเห็นว่ามันมีรูนะ มันมีรูนะครับ และไอ้ตัวหนอนเนี่ย มันจะต้องลงตรงรูพอดีนะครับ ตัวหนอนนะ มันจะต้องลงตรงรูของมันพอดี พอเราไขลงไปจมๆไอ้แกนตัวหนอนมันจะ จิ้มลงมา มันจะรวมๆนิดนึงครับเนี่ย เวลาข้อเข้าไปรูแต่ใส่ได้ครับ คือพอเราใส่ตรงนี้เข้าไปใช่ไหมฮะ แล้วเราก็ไขตรงเนี้ย ให้มันจมๆ มันจะไปยึดน็อตตรงนี้ ยึดคือเหมือนแทงยึดลงไปเลยนะครับ แล้วก็ยิงได้เหมือนกัน นะครับ อ่ะ อันนี้คือสำหรับตัว Taser นะครับ รุ่นใหม่ที่สามารถใส่ได้ทุกตัว ที่สำคัญก็คือไอตัวเนี้ยมันมีประกายไฟสีส้มเหมือนกัน คือหลักการทำงานเหมือนกับไอตัวที่เป็นตัวแพงเลย แต่ว่ามันใช้ได้กับทุกรุ่น แล้วมันก็ใช้ได้กับตัวปืนผู้ใหญ่ด้วยนะครับ นะฮะเนี่ย นี้ผมใส่กระสุนไปน้อยนะเดี๋ยวขอใส่ไปเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ สำหรับตัว Traser ตัวใหม่นะครับซึ่งสามารถใส่ได้หลายรุ่นมากๆนะครับปืนเด็กก็มันนะครับยิงแล้วก็มันขึ้นแบบมันเหมือนกับ ยิงพลุออกไปอ่ะนะฮะ อันนี้ก็ สำหรับใครที่สนใจก็กดไปดูที่ร้านได้นะครับเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ